ครับก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ ครูก็มีคลิปวิดีโอการสอนนะครับในรายวิชาภาษาไทยนะครับ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับสอนโดยครูวิษณุสุนทรศิรินะครับ เรื่องที่เราจะมาสอนกันในวันนี้นะครับ ก็คือเรื่อง มาตราตัวสะกดในภาษาไทยนะครับ มาตราตัวสะกดในภาษาไทยนะครับ มาตราตัวสะกดก็คือกลุ่มพยัญชนะที่ประกอบอยู่ท้ายคำหรือท้ายพยางค์นะครับในแม่กอกา ทำให้เสียงของคำแตกต่างกันตามพยัญชนะที่นำมาประกอบนะครับเช่น คำว่าตา เมื่อผสมกับลอลิงจะกลายเป็นคำว่าตาล หรือ คำว่าชา เมื่อผสมกับมอม้าจะกลายเป็นคำว่าชามนะครับเป็นต้น มาตราตัวสะกดมีทั้งหมด8แม่นะครับ อันแรกเลยคือแม่กง แม่กลม แม่เกย แม่เกิล แม่กก แม่กบ แม่กล และแม่กด ส่วนคำหรือพยางค์ที่ไม่มีตัวสะกดนะครับเราเรียกว่าแม่กอกานะครับ ถ้าเกิดรวมกับแม่กอกาไปด้วยก็จะมีทั้งหมด9แม่ ต่อมาเรามาดูมาตราตัวสะกดที่ตรงแม่นะครับ จะใช้ตัวสะกดตัวเดียวนะครับจะมีอยู่ทั้งหมด4มาตราด้วยกันนะครับ ก็คือ แม่กงนะครับจะใช้งองูเป็นตัวสะกด แม่กลมนะครับจะใช้มอม้าเป็นตัวสะกด แม่เกยนะครับจะใช้ยอยักษ์เป็นตัวสะกด และแม่เกิลจะใช้วอแหวนเป็นตัวสะกดนะครับ ต่อมาเรามาดูมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงแม่นะครับจะมีตัวสะกดที่หลายตัวอยู่ในมาตราเดียวกันนะครับ เพราะออกเสียงเหมือนตัวสะกดตัวเดียวกันนะครับจะมีอยู่4มาตราก็คือ มาตราแม่กลนะครับ ใช้นอหนู ยอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง และลอจุฬาเป็นตัวสะกดนะครับ มาตราตัวต่อมาคือแม่กบนะครับ จะใช้กอไก่ ขอไข่ คอควาย และคอระฆังเป็นตัวสะกดนะครับ มาตราต่อมาก็คือแม่กดนะครับ มาตรานี้จะมีค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ จะใช้ตัวดอเด็ก จอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชดา ตอปตัก ถอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอศาลา สอฤาษี และสอเสือเป็นตัวสะกดนะครับ และอีกมาตราหนึ่งก็คือมาตราแม่กบนะครับ จะใช้ตัวบอใบไม้ ปอปลา พอสำเภา พอพาน และฟอฟันเป็นตัวสะกดนะครับ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างคำที่มีตัวสะกดตรงตามมาตรานะครับ คำแรกคำว่าอมยิ้มนะครับ จะมีมอม้าเป็นตัวสะกดนะครับ รูปต่อมาคือคำว่าแมงป่องนะครับ จะมีตัวงองูเป็นตัวสะกดนะครับ คำต่อมาคือคำว่าสายสร้อยนะครับ จะมีตัวยอยักษ์เป็นตัวสะกดนะครับ คำว่าเกี่ยวข้าว จะมีตัววอแหวนเป็นตัวสะกดนะครับ และคำว่าหมากรุก จะมีตัวกอไก่เป็นตัวสะกดนะครับ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรานะครับ คำแรกเลยคำว่ากุญชรนะครับคำว่ากุญจะมียอหญิง คำว่าชรจะมีรอเรือเป็นตัวสะกดนะครับ อ่านว่ากุญชรนะครับ จะอ่านออกเสียงเป็นนอหนูนะครับ คำต่อมาคำว่ารูปภาพนะครับ คำว่ารูปจะมีปอปลาเป็นตัวสะกดนะครับคำว่าภาพจะมีตัวพอพานเป็นตัวสะกดนะครับ อ่านว่ารูปภาพนะครับ อ่านออกเสียงเป็นตัวบอใบไม้นะครับ คำต่อมาคำว่าฟุตบอล คำว่าฟุตจะมีต่อเต่าเป็นตัวสะกดนะครับคำว่าบอลจะมีคำตัวลอลิงเป็นตัวสะกดนะครับอ่านว่าฟุตบอล อ่านออกเสียงเป็นดอเด็กกับนอหนูนะครับ คำต่อมาคำว่าเมฆนะครับ จะมีคอระฆังเป็นตัวสะกดนะครับอ่านว่าเมฆนะครับออกเสียงเหมือนกอไก่นะครับ คำต่อมาคำว่าอูฐนะครับ จะมีตัวถอฐานเป็นตัวสะกดนะครับอ่านว่าอูฐออกเสียงเป็นตัวดอเด็กนะครับ และคำสุดท้ายคำว่าวานนะครับมีตัวรอจุฬาเป็นตัวสะกดนะครับอ่านว่าวาน จะอ่านออกเสียงเป็นตัวนอหนูนะครับ ต่อมานะครับนักเรียนรู้หรือไม่ว่าพยัญชนะไทยมีทั้งหมด44ตัวนะครับ เป็นพยัญชนะต้นได้ทุกตัวนะครับแต่เป็นพยัญชนะที่เป็นตัวสะกดได้ไม่ครบทั้ง44ตัวนะครับ พยัญชนะที่ไม่ได้เป็นตัวสะกดจะมีอยู่ทั้งหมด9ตัวก็คือ ตัวขอขวด คอคนชอชิงชอกระเชอ ผอพึ่ง ฝอฝา หอหีบ ออ่าง และฮอนกฮูก คราวนี้เมื่อนักเรียนรู้เรื่องมาตราตัวสะกดแล้วนะครับคราวนี้เรามา ทดสอบความรู้กันดีกว่านะครับ โดยครูจะให้นักเรียนเลือกตัวอักษรมาใส่ในช่องว่างนะครับให้เป็นคำที่ถูกต้องตามรูปภาพ และให้นักเรียนบอกมาตราตัวสะกดของคำนะครับยกตัวอย่างเช่นคำนี้นะครับ คำนี้คือ ฉลามนะครับ จะมีมอม้าเป็นตัวสะกดนะครับจะอยู่ในมาตราแม่กลม มาดู รูปแรกเลยนะครับ คำนี้คือคำว่าอะไรครับนักเรียน คำว่าม้าลายนะครับ จะมีตัวมอม้า นะครับ สระอาไม้โทนะครับลอลิง สระอาแล้วก็ยอยักษ์ นะครับอ่านว่าม้าลายนะครับ เป็นคำในมาตราแม่อะไรครับคำว่าม้า ถูกต้องนะครับคำว่าม้าอยู่ในมาตราแม่กอกานะครับ และคำว่าลายจะอยู่ในมาตราแม่ เกยนะครับ มานะครับ คำนี้คือคำว่า นักเรียนลองคิดดูนะครับ ถูกต้องนะครับคำว่าคบเพลิงนะครับ มีตัวคอควาย บอใบไม้ สระเอนะครับ พอพานลอลิง สระอินะครับแล้วก็ตัว งองู อ่านว่าคบเพลิงนะครับ คำว่าคบเพลิงเป็นคำในมาตราแม่ อะไรครับคำว่าคบ แม่กบนะครับ ส่วนคำว่าเพลิง อยู่ในมาตราแม่ กง นะครับ คำนี้คือ ถูกต้องนะครับคำว่ามงกุฎนะครับ จะมีตัวมอม้า งองู กอไก่สระอุ แล้วก็ตัวดอชดานะครับอ่านว่ามงกุฎนะครับ เป็นคำในมาตราแม่อะไรครับนักเรียน คำว่ามง แม่กงนะครับ และคำว่ากุฎล่ะครับ แม่ กดนะครับอ่านออกเสียงเป็นตัวดอเด็กนะครับอยู่ในมาตราแม่กดนะครับ คราวนี้ ครูมีใบงานให้นักเรียนทำนะครับเป็นใบงานที่1นะครับ ให้นักเรียนเขียนคำที่อยู่ในมาตราต่างๆนะครับตามหัวข้อที่กำหนด อย่างครูกำหนดมาครบทุกมาตราเลยนะครับ และแต่ละมาตราต้องบอกเป็นชื่อสัตว์ชื่ออาหารชื่อพืช ชื่อสิ่งของนะครับให้นักเรียนเขียนให้ตรงช่องนะครับ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างนะครับ ให้ดูในมาตราแม่กอกานะครับช่องแรกชื่อสัตว์นะครับ ยกตัวอย่างคำว่า เสือนะครับ เสือไม่มีตัวสะกดนะครับ ก็เลยอยู่ในมาตราแม่กอกานะครับเป็นชื่อสัตว์ อีกคำหนึ่งเป็นชื่ออาหารนะครับ คำว่าสาคูนะครับ คำว่าสาคูไม่มีตัวสะกดนะครับ เพราะฉะนั้นเลยอยู่ในมาตราแม่กอกานะครับเป็นชื่ออาหาร ที่เหลือครูก็ให้นักเรียนนะครับลองกลับไปคิดและลองทำเอง นะครับอยู่ที่บ้านนะครับ ให้นักเรียนนะครับลอกใส่สมุดนะครับ ตีตารางให้เหมือนครูเลยนะครับหรือทำใส่กระดาษก็ได้ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะครับให้ถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มนะครับของห้องนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ครูก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ